โอเคกราบสวัสดีครับ อยู่กับผมคนเดิมนะผมอาร์ตนะครับจากช่อง ART com นะครับ วันนี้ก็จะมาซ่อมมือถือเปลี่ยนจอของเจ้าตัว Samsung Galaxy S21 S FE นะครับผมนะ S 21 FE 5G นะครับ เป็นหน้าจอ LCD นะครับประมาณนั้นนะครับ วิธีการแกะเริ่มเลยนะครับ อันดับแรกก็ มือถือหนึ่งเครื่องนะครับ หน้าจอที่เราเตรียมมาหนึ่งอันนะครับ ตัวแกะของเรานะครับตามนี้นะครับนี่ตัวแกะนะครับเต็มตัวแกะเต็มนะครับ อันดับแรกครับ แกะง่ายๆก็ แกะคางก่อนเลยนะครับ เริ่มง่ายนะครับ รอยแกะมาแล้วนะไม่ต้องกลัวครับ นี่เลยนะครับ ชึบชึบชึบ สังเกตพยายามอย่าไปโดนพวก อะไรแบบแผงวงจรข้างหลังมันนะพวกสายแพนะครับ โอเคคลิปนี้เห็นไหมง่ายนะครับ ก่อนจะแกะก็ ทำความสะอาดนิดหนึ่งนะครับ ให้กาวมันอะไรมันออกหมดก่อนครับ เคลียร์กาวเสร็จแล้วก็ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย ต่อไปน็อตครับ เหมือนเดิมครับ ไขทวนเข็มนาฬิกาครับ กี่ช่องก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้มันอาจจะแกะง่ายเพราะว่าหนึ่งเครื่องโดนแกะมาหลายรอบแล้วนะครับ <laughs> เครื่องนี้โดนแกะมาหลายรอบนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าแบบ พี่ครับมันแกะยากเลยพี่ไม่ยากครับเพราะว่า พยายามแรกๆอ่ะแกะยากครับ แต่เครื่องโดนแกะบ่อยเนี่ยง่ายนะครับ ก็หน้าจอครับไม่ได้มีอะไรยากครับ ก็ซื้อมาเทสว่าหน้าจอใช้ได้ไหมก็ทำนั้นนะครับง่ายๆครับผม แกะให้มันครบ ตรงจุดนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ เอาน็อตเก็บไว้นะครับ เอาไว้จอนี้ก่อนครับ ชึบ เอาไว้ก่อนนะครับ ก็ลงมาให้หมดครับ เสร็จแล้วจอบนนะครับ ตัวนี้ครับแกะนะครับ ก็ลองนิดหนึ่งครับ การยกการอะไรนั้นเนาะ เปลี่ยนจอนี้ครับง่ายครับไม่มีอะไรมากครับก็จะ ง่ายครับ ปลดล็อกน็อตกี่อันก็เสร็จสิ้นครับประมาณนั้นนะครับ ก็จะล็อกย่านหนึ่งก็พยายามแบบแงะๆนะครับ ใช้ความพยายามไปเล็กๆน้อยๆครับระวังพวกสายวงจรก็พอนะครับไม่มีอะไรมาก ครับโอเคเสร็จแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปก็ ชึบดึงครับ ดึงตัวจ่ายไฟนะครับก็คือต้องปลด อันนี้ออกครับนิดหนึ่งหนึ่งอันนะครับระวังนะว่า อะไรหักด้วยนะครับที่นี่ครับปลดเสร็จแล้วนะครับ ปลดข้างล่างเสร็จแล้วเห็นไหมง่ายครับ ต่อไปก็ เช็คว่าสายไหนเป็นสาย แบตนะครับก็ดูก่อน แบตก็อันนี้ครับนี่ไล่จากตรงแบตก็ปลดเลย เสร็จแล้วนะครับ ง่ายสุดๆครับปลดแค่2อันพอนะครับแล้วก็ นี่ หน้าจออะไรก็สายอยู่ครบก็ ถอดฝั่งนี้ครับต่อไปฝั่งนี้ก็ ง่ายๆครับ คือมันเป็นเครื่องที่โดนแกะมาแล้วเนี่ยก็เพราะว่า แกะมาแล้วนี่ก็จะรีดง่ายครับนี่รีดปี๊ดเลยนะ ง่ายครับ โอ้โหคือ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะเพราะว่าเจ้าตัวจอพวกเนี้ยจอที่ผมซื้อมาเปลี่ยนเนี่ยมันไม่มีพวกสายแพนะมันเป็นสายที่ต้อง สับเปลี่ยนนะครับ ง่ายครับอันนี้ แกะเปลี่ยนแป๊บเดียวครับ โอ้โหนี่ นะครับ กาวผมลงแน่นเกินไปตอนแรก เปลี่ยนเครื่องหน้าจอครั้งแรกก็ลงกาวแน่นเกินครับ พยายามดูนะว่า อย่าให้แบตมัน กลับคืนนะ พยายามแกะครับ โอเคนี่แกะได้ครับ ง่าย ง่ายครับ ปึ๊บไล่ โอ้โหยาก ยากตรงแบบกาวมันแน่นนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครมีเครื่องความร้อนก็จะง่ายกว่านี้นะครับ เครื่องเป่าไอร้อนอะไรง่ายนะครับกดง่ายเพราะกาวมันละลายก็ คุณก็แง่ๆจบนะครับ ดูครับก็ โอเคเสร็จแล้วนะครับวิธีการแกะของผมก็คือเนี่ยสายพวกนี้จะต้องแกะมาจากด้านหน้านะครับด้านหน้าคือด้านหน้าตรงนี้นะเห็นไหมด้านหน้านี้ครับเห็นไหม แกะมาเลยครับ โอเคเห็นไหม นะครับ รูดกาวลงไปจบนะครับ สองฝั่ง นะครับไม่ยาก เดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ยครับดู ติด คือจอมันลอกมาสองชั้นเห็นไหม โอเค ขึ้นเลย ให้กาวมาโอเคมานะครับ ในจอแรกเห็นไหม จอข้างในติดอีกนะครับ ก็หาอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ยากไม่ได้ยากนะครับ เนี่ยจบแค่นิดเดียว โอเคเดี๋ยวผมแงะนะครับตรงนี้ ชิวครับปึ๊บ โอ้โหแม่งกาวนี่คือแบบแน่นโคตรเลยนะ โอเคนี่แค่นั้นละครับ โอเค ผมลงกาวแน่นแบบว่าตอนแรกโอเคมาละ นั่นนะผม นี่เสร็จละ นะครับ เอานี้รูดครับผมจบ ปึ๊ดเลย โอ้ยกูต้องแกะเข้าไปข้างในอีก <laughs> เยอะว่ะของ นี่ครับมันเยอะมากเลย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ มาโอเคต่อเมื่อกี้นะครับผมตัดสินใจแล้วนะครับแกะยากนะครับแกะจากด้านหลังแม่งเลยครับจบ ปลดครับ ปลดสายพวกนี้ออกครับช้าๆต้องดีครับ อันนี้คือสายจอนะสายที่ผมปลดนะสายจอนะครับ อันนี้สายชาร์จมันครับ นี่ปลดครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับง่าย ต่อไป <laughs> ความยากคือ ผมจะต้อง แกะในส่วนนี้ออกนะครับที่ดันออกไปนะครับ นี่คือกาวมันติดแน่นเลยนะดูดิ โอเค เฮ้ยอย่ากัด โอเคเมื่อกี้ตัดสินใจแล้วครับก็พยายามงัดข้างล่างออกนะครับก็เลยได้มานะนี่คืองัดเสร็จแล้วครับก็คือดึงปุ๊บเนี่ยออกสายเนี่ย สายไฟอยู่นี่ครับ อันนี้มาเทียบก่อนครับว่าของเก่าของใหม่เป็นไงครับ โอเคมาดูนะ อันนี้คือของเก่าเทียบแท้นะครับ อันนี้ก็จอใหม่นะครับวัสดุต่างกันแบบฟ้ากับเหวมากนะครับอันนี้ก็ คือวงจรเขาปิดอะไรให้หมดนะครับแต่นี่ผมเอาเทปปิดเองนะครับวัสดุผมว่าฝั่งนี้ดีกว่านะครับโอเคดูครับ ต่อไปคือการใส่ล็อกมันคืนนะครับจะมีล็อกตรงนี้สายแพรข้างล่างครับเห็นไหม นี่ สายแพรแง่งนะครับก็คือประกบเนี่ยจบนะครับก็ติดเสร็จสิ้นนะครับ ผมว่าน่าจะตรงรุ่นนะครับตัวเนี้ยโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะใส่ได้ไหม โอเคผมว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องแกะแบตอะเชื่อกู เนี่ยอ่ะดู ว่าสายมันอยู่เนี่ยนี่สายมันครับ แต่แกะแบตผมบอกเลยว่าอันตรายคือหนึ่งเลยถ้าแบบว่า ก็คือว่ามันจะแกะยากนะแบตอะ มันจะมีเนี่ยข้างบนอะ BMS เอาตัวรีดอย่างไหนรีดโอเคนี่รีดอย่างนี้นะ แกะก็คือต้องแกะช้าๆนะไม่ต้องรีบนะ โอ้ไม่ได้ว่ะ แน่นปักเลยครับเนี่ย แบบไม่มีปัญหาได้เลยถ้าเกิดว่าแกะเนี่ยนะครับ ไม่เอาดีกว่าผมว่า เสียข้างหน้าพอนะครับเปลือง แต่ประเด็น มันจะติดยังไงข้างหน้านะครับมันติดยากมากเลยนะถ้าเกิดว่าไม่แกะต้องแกะเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตพยายามแกะแบตก่อนนะ แกะยังไงอะผมแกะยากนะเนี่ยดูดิ ไม่งั้นเผื่อ service เลยแปะกาวกูเนี่ย <laughs> ผมแกะผมแปะเองอะแล้วสวยคือผม โอเคเนี่ยสวยละแม่งแบตออกไม่ได้นะครับ โอ้ยนะ กูจะแกะแบตยังไงวะเนี่ย ตัวต้องแกะบอร์ดข้างล่างแล้วพวกเนี่ยนะครับ โอเคเราแกะบอร์ดข้างล่างก่อนครับแป๊บหนึ่งครับผม ก็หลังจากเมื่อกี้นะครับ เราแกะแบตไม่ได้นะครับ เราก็เลยดึงสายแพรข้างล่างเอาครับทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็ค่อยประกบกันนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับผมนะครับ ก็จะได้ประมาณแบบนี้เลยนะครับ ตามในคลิปครับ ต้องขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายตอนดึงสายแพรลงมานะครับโอเคครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวมาลองแกะเจ้าตัวนี้ใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนทำหน้าจอพัง เดี๋ยวจะได้วนกลับมาซ่อมอีกรอบนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราติดตามชมนะครับผม